คันนี้เป็น New Shape แล้วนะครับ Colorado นะครับ สีขาว LT นะครับ ราคาผมขายให้ไม่แพงเลยที่สำคัญสภาพคันนี้นะครับ เหมือนใหม่จริงๆนะครับ สภาพสมบูรณ์มากกริบๆจริงๆนะครับ ลองมาดูกัน สวัสดีครับ บานาน่าโฮมคาร์ รถยนต์คุณภาพสูงราคาถูกที่สุดนะครับ วันนี้ก็มารีวิวเชฟอีกหนึ่งคันนะครับ เป็น New Colorado แล้วนะครับ สีขาวสภาพสวยจริงๆนะครับ เริ่มจากด้านหน้าเลยนะครับ ห้องเครื่องนะครับ เป็นจุดที่สำคัญที่สุดของรถยนต์ทุกคันนะครับ คันนี้นะครับ ลองดูคานหน้านะครับ เดิมๆเลยนะครับ น็อตไม่เคยไขไม่เคยขยับนะครับ สติกเกอร์มอก.อยู่ครบนะครับ ทุกจุดเลยนะครับ ดูกันชัดๆนะครับ เม็ดอาร์คนะครับ เม็ดอาร์คอันนี้ด้านขวานะครับ เม็ดอาร์คคานหน้านะครับ อันนี้เป็นเม็ดอาร์คคานหน้าด้านซ้ายนะครับ คานข้างนะครับ ดูกันลึกๆนะครับ สมบูรณ์จริงๆนะครับคันนี้ เมื่อกี้ด้านซ้ายนะครับ อันนี้ลองดูด้านขวาอีกทีนะครับ ฝากระโปรงเดิมๆโรงงานนะครับ ฉนวนกันความร้อนอยู่ครบ ทีนี้ก็มาถึงตัวเครื่องยนต์นะครับ เดี๋ยวซูมให้เห็นลึกๆนะครับ เอาให้ครบทุกจุดนะครับ อันนี้เป็นซุ้มล้อนะครับ อันนี้ด้านข้างของเครื่องนะครับ ด้านขวานะครับ ด้านท่อไอดีนะครับ ด้านซ้ายนะครับ marking ทุกอย่างอยู่ครบนะครับ ไฮไลท์เลยนะครับคันนี้ล้อแม็กนี่บอกได้เลยว่าสุดๆจริงๆนะครับ สมบูรณ์มากเลยนะครับ ยางปี 20 นะครับ ดอกเต็มๆเลยนะครับคันนี้ แล้วก็ถ้าลูกค้าชอบลายไหนนะครับ เดี๋ยวเราเปลี่ยนให้ได้นะครับ แล้วแต่ลูกค้าเลือกลายเลยนะครับ แผงประตูนะครับ สวยงามมากนะครับ รายละเอียดคันนี้บอกได้เลยว่าดีจริงๆนะครับ ดูกันชัดๆนะครับ แกนพวงมาลัยนะครับ สมบูรณ์มากๆเลยนะครับ ภายในนี่เหมือนใหม่ป้ายแดงจริงๆ เบาะนะครับ ใหม่กริบเลยนะครับ จอนะครับ เป็นเกียร์ธรรมดานะครับ เครื่อง 2005 นะครับคันนี้ สมบูรณ์มากนะครับของแถมนะครับเหมือนเดิมนะครับจัดหนักจัดเต็มนะครับกล้องหน้ากล้องหลังจอ LED แบตเตอรี่ใหม่น้ำมันเต็มถัง เพียบนะครับ สำหรับลูกค้าที่จะผ่อนนะครับเงื่อนไขเรา รับรองว่าลูกค้าประทับใจแน่นอนนะครับมีขับฟรี3 เดือนด้วยนะครับอันนี้เม็ดอาร์ควงกบประตูนะครับ ส่วนเรื่องของเงินดาวเนี่ยลูกค้าต้องลองยื่นเอกสารดูนะครับถ้าลูกค้าเครดิตดีเนี่ยลูกค้าไม่ต้องใช้เงินดาวแม้แต่บาทเดียวนะครับ ด้านท้ายนะครับ ชัสซีสวยเดิมๆนะครับ บอดี้เดิมๆบางๆนะครับ อันนี้ด้านท้ายนะครับ liner ไม่มีรอยบรรทุกเลยนะครับ สวยมากนะครับคันนี้ทั้งซ้ายทั้งขวานะครับ ดูอีกรอบนะครับ สมบูรณ์จริงๆนะครับ ให้ดูถึงข้างล่างเลยนะครับ เลขไมล์คันนี้นะครับ 130,000นะครับ 130,000 แท้ๆนะครับ เตือนแล้วนะครับว่าควรเปลี่ยนน้ำมันเครื่องนะครับ ดูเครื่องยนต์นะครับเมื่อกี้ผมยังไม่ได้สตาร์ทนะครับอันนี้ลองสตาร์ทให้ดูเงียบกริบเลยนะครับ ลูกค้าที่สนใจนะครับคันนี้นะครับ เป็น Chevrolet New Colorado นะครับสีขาวนะครับสภาพเดิมๆนะครับรับประกันก่อนและหลังการขายว่าไม่มีพลิกคว่ำชนหนักน้ำท่วมมาแน่นอนนะครับราคานะครับถูกสุดๆนะครับ ผมเปิดอยู่ที่ 317,000 บาทเท่า